สบายดีพี่น้องปองป้ายเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้เฮามาปั่นข้าวช่วยพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีทีมงานมาหลายคนอยู่มื้อนี้ บ่าวจุง บ่าวจุงมันไตเนาะ บ่าวตรากเนาะบ่าวตรากบ้านเหนือ <laughs> นี่มีหลายคนอยู่พี่น้อง พอแต่เฮามาฮอดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอิ้นกินข้าวแหละ ถือว่ามาแห้งมื้อนี้เนาะกำลังย่างมาฮอด นี่ก็ทีมงานแม่ครัวเนาะ นี่กองข้าวที่เฮาสิปั่นพี่น้อง น่าจะได้อยู่ 200 กระสอบ
สุดท้ายมานี้
หมออ๋องนะครับ ตำแหน่งหยัง โอ้ย เวียกบ่ทันเฮ็ดนี่มากินข้าวก่อนแล้วเนาะ
โอ้ย หายกินเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่
เมนูมื้อนี้มีแกงเป็ดใส่หมากมี่ หรือว่าหมากขนุน
เข้ามาติ
นั่นทีมงาน ทีมงานรถปน นี่เจ้าของรถบัสเนาะพี่น้องเนาะ กะว่ามื้อนี้สิได้จักสอบมื้อนี้
จังว่าแล้วมันบ่หลายล้านปานใดแล้วมื้อนี้ มี 2 ล้านมื้อนี้
บ่าวป้องเนาะ เวียกบ่ทันเฮ็ดนี่นะ เฮากินก่อนเนาะ
กินก่อน
โอ้ บ่าวตรากนี่กินผู้เดียวเลยเนาะ ใส่ผู้เดียวเลย กองข้าวนี่ก็หลายสมควรพี่น้อง เฮาสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ อยู่ตารางเถียงนี่ถือว่าเต็มเลยพี่น้อง น่าจะมีอยู่ประมาณ 150 สอบบ่หลุด นี่ก็รถพ่นออกมาเตรียมท่าแต่เช้าเนาะ แต่ว่าคนยังบ่พร้อม ตอนนี้หลายหลายแฮงพี่น้อง สบายดี มื้อนี้มา
สบายดี
มาหลิ้นนำเจ้าของเขาเนาะ ว่าสิถามเพิ่นว่าเจ้าของร้านนี่เพิ่นสิได้จักสอบมื้อนี้
เถิงอยู่บ่ 100 จะกล้าว่าเถิงอยู่บ่ 100
150 บ่หลุด
<laughs> เปลืองหลาย
จะกล้าได้จักสอบ
จังหวะ
จังหวะบ่จัก
บ่จัก
ปีนี้ เอา ปีนี้ประมาณเอาจักสอบปีนี้
ส่ำ 110
110 สอบ เออ คันเกินนั้นเด้ ขายซื้อเบียร์เบิด คันเกินนั้น
เอาไปเฮ็ดแนว
เอา บ่าวจุงกะว่าได้จักสอบปีนี้
120
120 เนาะ ผู้ใดสิถืกเนาะ
110
เอามาลุ้นนำกันเนาะ
บ่น่าได้
ปีนี้ก็เขาไล่เนาะแต่เพิ่นบ่ได้มาเกี่ยวดอกมาแต่ยามพ้นเนี่ยนี่
ที่บ้านเนาะส่วนนี้นะ
กำลังมาแตะบันเมียเนาะ
เป็นจังไดคือว่ายามเกี่ยวเขาแล้วก็บ่มาเกี่ยวเนาะ ยามพ้นจังมาได้เพิ่นว่า
กำลังแล้วกำลังทัวร์นี่แหละทางนั้นก็เลย
ทางบ้านเมียแล้วล่ะบ่
แล้ว
ได้หลายปานใด
ได้60สอบ
โอ้
แต่ลายเนาะ
ถือว่ากลุ่มกินเนาะได้หลายกว่า100สอบเนาะ
เอาป้ายมันไว้ก่อน
เอาหาลุ้นนำกันพี่น้องว่ามันสิได้จักสอบเนาะ
อ่า
ก็คิดว่า150บ่มีหลุด เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว เอาบักหลายๆสิได้ก็ได้
แล้วไงเอาเราไปเตรียมคนแต่ เอาไปเตรียมคนต้องเกี่ยวเขาที่วางนี้เนาะ มันแล้วคนพ่อกับเกี่ยวอยู่อ่ะ
เรียบร้อยพี่น้อง ซ้ำนะได้จักสอบติ๊ก
จังวะ บ่ทันนับตัวนี้
ยังบ่ฮู้
ในสรุป
จบมาเนี่ย
หลับใต้พี่น้อง
เรียบร้อยเรียบร้อย จนเมื่อยเนาะ เสียบ่ โอ้เพิ่นมากินข้าวปุ้นอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ
มาหลีกินนอยานยำคนเห็น
มาเลยกิน ทางพุ่นคนหลายโพดมันกินบ่แซ่บ มากินอยู่นี่เนาะ
เป็นหยัง แต่ก็รอเนาะ
มากินแต่น้ำมันมาน่ะ
หมอยกินลายเปลืองคนเขา ไงไงวะ ไงสิไงไว้ เตี่ยมันดีแหละ ข้าครูจะไปยัง มาเด้อมาเด้อ มาสวนมันกันเด้อ
ตักหลายๆทีเขากองอะไรอยากได้อยู่นี่
ตักไล่บ่ได้เด้อ
บางอย่างคือว่าเฮ็ดคำบางใหญ่
ที่สิดีสตาร์กัน ดีสตาร์มาเยอะแค่ได้ดีสตาร์จังบ่อยากมันได้
อ่า
เถนากินหลายๆ
คำเดียวได้หั่นพี่น้อง
เถนาที่ใส่กระซาบให้
มาเด้อพี่น้องสวบเด้อ ไปกินพอหอมพอหายได้เนี่ย สิได้พออีกก็ย่ำบุญพุ่นได้
สองคำอิ่มเลยพี่น้อง
บามีสิดัง
<laughs>
ปั่นข้าวนาปีปีนี้ถือว่าได้130กระสอบสำหรับลานนี้เนาะเป็นลานของพี่น้องของเราเองเนาะ สำหรับเมนูในมื้อนี้ก็เป็นเมนูบ้านๆพี่น้องเป็นเมนูลาบเป็ดต้มเป็ดแล้วก็มี ลวกผักมีแจ่วมีหยัง ตามวิถีชีวิตของคนบ้านนอกเนาะ
เขาทิปเดียวได้เขานี่
ก็มาช่วยกันจั่งซี้แหละพี่น้องเจ้าช่วยข้อยข้อยช่วยเจ้า
ครับอาหารนี่
สำหรับอาหารก็มีต้มเป็ดลาบเป็ด
ต้มเป็ดพี่น้อง ตัวนี้ก้อยเป็ด
แล้วก็พวกผักนางอ้างไห้ กินแบบง่ายๆเนาะถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่ว่า เรียบง่ายของชาวบ้านชาวลาว
โอ้บ่มีไม้พายไว้ทาง
เขตชนบทเนาะถือว่าการใช้ชีวิตยัง อยู่แบบพึ่งพาอาศัยกันอยู่ ยังมีการช่วยเหลือพี่น้องมาตีข้าวช่วยกัน นี่แหละพี่น้อง การถ่ายคลิปของบ่าว SAKDA ก็สิถ่ายวิถีชีวิตของชาวบ้าน ให้พี่น้องที่อยู่ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวหรือ ผู้ใดก็ตามที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าว SAKDA แหน่เด้อในการ ถ่ายคลิปต่อไปเนาะข้อยก็สิถ่ายทอดวิถีชีวิตลงเรื่อยๆเนาะ เอาลง YouTube ให้พี่น้องเราได้เบิ่งนำกัน